ទឹកខ្មែរវិលត្រឡប់ចូលលំនៅឋានរបស់ខ្លួនវិញទេ។ អ្នកតាមដាននយោបាយខ្មែរមួយចំនួនលើកឡើងថា អ្វីដែលកម្ពុជាអាចធ្វើបានដើម្បីជំរុញឲ្យថៃប្រគល់ទឹកដីដែលខ្លួនចូលកាន់កាប់ឲ្យកម្ពុជាវិញ គឺការប្រើប្រាស់យន្តការច្បាប់អន្តរជាតិ និងពង្រឹងយុទ្ធសាស្ត្រការទូតដូចជា
ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากเพจ RFI เขมรนะครับมาอ่านหัวข้อข่าวเลยนะครับก็บอกว่ากระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะครับยืนยันเมื่อวันที่3มกราเนี่ยนะครับบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยได้พยายามแทรกซึมนะครับเข้าไปในดินแดนของกัมพูชานะครับและแทรกซึมไม่พอก็ยังไปยึดครองดินแดนของกัมพูชาอีก14จุดนะครับแล้วก็ยังปิดกั้นไม่ให้ประชาชนชาวกัมพูชาอพยพเข้าพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับโอ้โห แหม ใส่ไฟน่าดูนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยึดดินแดนของกัมพูชาไว้เนี่ยต้องใช้กลไกกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้นนะครับในการฟ้องไทยต่อศาลโลกนะครับศาลยุติธรรม ICJ นะครับและเร่งรัดเลยให้สภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติไต่สวนแบบฉุกเฉินนะครับเพื่อบังคับให้ประเทศไทยคืนดินแดนให้กับเขมรนะครับแหม เรื่องฟ้องนี่เก่งจริงๆนะครับเรื่องโกหกนี่เก่งจริงๆคนประเทศนี้นะครับตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ได้ดูเลยสิ่งที่ตัวเองทำคืออะไรนะครับอ่ะเขาอาจจะ มีลูกพี่สั่งนะครับคุณเซนอาจจะสั่งทำได้ทำทุกเท่าที่ทุกอย่างที่จะทำได้นะครับ เอา เรียกว่าเอาสื่อนะครับมาโปรยบ่อยๆนะครับคนมันจะได้เชื่อนะฟังคำโกหกบ่อยๆมันก็คิดว่าเป็นจริงอะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับแปลโดยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัตินะครับแล้วผมก็มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงนะครับมาครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่ไงล่ะความสำเร็จของตระกูลฮุนเสียดินแดนไปแล้วเป็นไงล่ะ ครับประชดเลยนะครับว่าความสำเร็จของตระกูลฮุนนะครับก็ บอกประเทศ เขมรเราไม่มีใครปกป้องแผ่นดินได้แล้วโจรมันจะเอาไปมันก็เอาไปนะครับ ไม่มีใครมีความสามารถเลยประชาชนของเราก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่อะไรรู้ไหมทำได้แค่เดินจากไป คนไทยก็มาตอบนะครับบอกขี้แพ้อย่างงอแงถ้าฮุนเซนไม่เปิดศึกกับทหารไทยมึงก็อยู่กันปกติใช่ครับเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรนะกับดินแดนตรงนั้นนะครับถ้าแบบมันอยู่แบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆแบบปกติไม่มีปัญหาอะไรกันมันก็ยังยึดอยู่กันนะครับพอมามีเรื่องปุ๊บอ้าวลุกล้ำนี่ว่านะครับเสร็จเลยสมน้ำหน้านะครับเนี่ยแหละการกระทำของคนที่ขาดการยั้งคิดนะครับ บอกกฎหมายระหว่างประเทศจะทำอะไรได้นะครับ ต่อบอก ฟ้องมันทั้งแผ่นดินเลยเนี่ยรวมใจกันฟ้องก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ คดีนี้เนี่ยมันต้องกว่าจะสืบสวนกว่าจะตรวจสอบกว่าจะอะไรเสร็จเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วคนก็จะมาอยู่ที่ไหนนะครับสุดท้ายเรื่องมันก็เงียบใช่ไหมล่ะฉันนี่หมดศรัทธากับรัฐบาลไปแล้ว นะครับ ต่อไปครับ บอกในการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม สงครามไทยนะครับกับกัมพูชาเนี่ยที่จะไปฟ้องเนี่ยนะครับว่าไทยลุกล้ำอธิปไตยเนี่ย นะครับการฟ้องร้องต่อ ICJ เนี่ยนะครับมันยากนะสิ่งที่กัมพูชา เอาไปใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายมันก็ต้องคุยกันด้วย ทวิภาคีคือคุยกัน2ประเทศก่อนอยู่แล้วนะครับอันนี้ยังไม่ตกผลึกเลยคือยังไม่จบเลยแล้วจะไปฟ้องอย่างเดียวได้ยังไงล่ะนะครับอันนี้เขาก็เหมือนคนมีความรู้นะครับว่าเรื่องมันคุยกันเป็นเรื่องเขตแดนระหว่าง2ประเทศนะครับมันก็ไม่ได้ลุกล้ำเข้าไป ในส่วนอื่นชายแดนมันก็มีกฎหมายเรื่องราวที่คุยกันระหว่างชายแดนอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ตกผลึกหรือคือยังไม่เสร็จอะไรเลยจะไปฟ้องไอ้นี่อีกแล้ว ICJ นี่คือมันติดใจไงฟ้องแล้วได้เขาพระวิหารเนี่ยโหชอบนะฮะ อ่ะต่อไปครับ บอกพื้นที่14จุดอะใครๆก็รู้ว่าประเทศไทยยึดไปตั้ง35จุดไม่ใช่14จุดอย่ามาโกหกเลยโอ้โห อันนี้รู้จริงครับ <laughs> รัฐก็ยังต้องโกหกอยู่ครับว่าเสียแค่14จุดเองนะครับพูดเบาๆหน่อยแต่นี่โอ้ย35จุดนู่นนะครับ เป็นไงล่ะต่อไปว่าอ่อนแอเองต้องให้ประเทศคนอื่นเขามาเหยียบย่ำอยู่อย่างนี้ตลอดไป บอกว่า เราสู้ F16 ไม่ได้ไง บอก เสียใจกับประเทศเราโดนทำลายเกือบทุกอย่างนะครับ แล้วยังมีหน้ามาโกหกประชาชนอีก ต่อไปครับเขาก็เจ็บใจจริงๆกับพฤติกรรมต่ำตมของพวกชาวเสี่ยมเนี่ย เขาจะทำยังไงได้ ก็เรามีผู้นำอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับเขาว่า เราต้องสอนลูกหลานเราให้รู้จักความอดทนใช่ไหมครับคือต้องทนกับทุกอย่างนะสูญเสียดินแดนแล้วก็ต้องอดทนกับการโกหกทุกวี่ทุกวันนะครับ นะครับ บอกฉันสงสัยนะ ทำไมประเทศไทยต้องมาทำแบบนี้ด้วย มึงไม่สงสัยแล้วทำไมประเทศมึงต้องทำอย่างนี้ <laughs> กูไม่เข้าใจ กูก็อยู่กูเฉยๆ แฝงเท้าหาเสี้ยนเองนะครับ หาเรื่องเองนะครับ แต่ว่าลองคิดเล่นๆนะเวลา21วันเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับถ้าเอาเงินเหล่านั้นนะมาบำรุงกองทัพนะครับพัฒนากับนะครับกับประชาชนเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้นะครับก็คือเอาใช้กองทัพพัฒนาประชาชน ก็ไม่ต้องสูญเสียดินแดนไม่ต้องสูญเสียชีวิตนะครับพัฒนาลูกหลานก็ได้เรียนได้กินอิ่มด้วยนะครับมันก็คิดถูกนะครับ20กว่าวันนี้มึงเอาตังค์ไปใช้อย่างเงี้ยเกิดประโยชน์มากกว่าอีกนะครับแต่ฮุนเซนมันไม่ใช่ไง มันจะยิง BM 21 10,000 ลูก 100,000 ลูก1 ล้านลูกยิงเข้าไปเลยโหลูกเป็นแสนผมคิดเถอะตังค์เท่าไหร่นะครับ ก็เงินภาษีพวกมึงที่ให้โดนมันหลอกแดกเอานะครับอ่ะต่อไปครับ บอกนอกเหนือจากการคัดค้านของประเทศไทยแล้วเราต้องทำทุกอย่างนะครับในการขึ้นศาลโลกให้ได้นะ บอกถ้าทำแบบนี้อีกเกิดสงครามโลกแน่นะครับ ต่อไปนะครับ มันจะจบลงง่ายๆงั้นเลยเหรอมันไม่ใช่นะครับ กว่าจะฟ้องกว่าจะอะไรอีกใช้เวลายาวนานนะครับ ผมนี่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเลยนะครับต่อมาเขาบอกว่าก็เราอ่อนแอไงเสียมาถึงดูถูกทุกวันนี้นะครับ บอกว่าชี้แจงเลยนะครับว่า ไอ้ที่เสียดินแดนนะเสียตรงไหนบ้างตรงไหนเป็นพื้นที่ทับซ้อนไม่ทับซ้อนประชาชนจะได้ทำความเข้าใจนะครับก็ถูกนะอันไหนทับซ้อน ก็ยังไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันไหนสูญเสียก็สูญเสียก็บอกประชาชนไปตรงๆนะครับไม่ใช่พูดกับขมิบกระเมียนนะครับอะไรก็ไม่พูดความจริงสักทีนะครับตอนรบกันก็โอ้โหเขมรชนะแล้วตรงนั้นก็ชนะแล้วตรงนี้ก็ชนะแล้วนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับ บอกว่า ไอ้พวกคนราคาถูกนะครับ ถึงวันหนึ่งอะเราจะยึดดินแดนเสี่ยมคืนนะครับแล้วดูเสี่ยมมันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ นะครับ ก็คือวันหนึ่งเขาจะแข็งแกร่งนะก็มายึดดินแดนเราคืนนะครับ อ่ะ บอกว่าไอ้ด็อกเตอร์ชาญล็อกเนี่ย พูดบ้าๆบอๆพูดอยู่ทุกวันนะครับ พูดเหมือนว่าจะเอาดินแดนกลับมาได้ง่ายๆเหรอนะครับ อย่าไปคุยแบบนั้นอีกนะครับอายเขา โอ้โหเขาก็คุยแบบคือเขมรก็จะมีนักวิชาการออกมาคุยแบบอวดเก่งอะว่าเดี๋ยวเขาทำอย่างนั้นไทยต้องยอมต้องจ่ายค่าปรับให้เราต้องทำนู้นอย่างนี้นะครับพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างนะครับ อ่ะต่อไปครับ บอกก็โอ้ยกูอยากจะตายจริงชีวิตกูเนี่ยนะครับ อยู่กับเรื่องข่าวปลอมอะไรก็ ICJ ICC พูดอยู่นั่นแหละนะครับไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็มาอีกแล้วโหนักวิชาการเยอะเหลือเกินคนประเทศที่เรียนวันละ2 ชั่วโมงนะครับ ก็อ่านมาหน่อยแล้วกันตามทฤษฎีแล้วนะครับที่กัมพูชาจะต้อง ปกป้องตัวเองนะครับต้องมีเสรีภาพทางการเมืองนะครับกองทัพที่แข็งแกร่งนะครับแล้วมีพันธมิตรที่ดีครับการทูตที่แข็งแกร่งนะครับและเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยเราถึงจะต่อสู้กับเสียมได้นะครับ แล้วเราจะประเทศเราจะพัฒนามึงก็พูดถูกนะแต่มึงทำไม่ได้หรอกถ้ามันทำง่ายๆอย่างพูดเขาเจริญหมดทั้งโลกแล้วนะครับ บอกว่า กลไกทวิภาคีอ่ะมันไม่ได้เรื่องหรอก ไทยมันไม่ยอมอะไรสักอย่างเลยนะครับมีแต่ความคิดที่แตกต่างกันนะครับอย่าไปเชื่ออย่าไปใส่ใจเลยต้องศาลโลกเท่านั้น นะครับ ประเทศนี้ บอกกัมพูชาต้องฟ้อง ศาลระหว่างประเทศ ไปกันหนักแล้วนะครับอีกสัก2คอมเมนต์แล้วกันนะครับ บอกอย่าไปทำเหมือนคนอื่นเลยนะครับฟ้องไปก็เสียเวลานะครับเสียมโจรปล้นดินแดนเราไปก็หมดแล้วไปขอร้องมันคืนมันจะคืนไหมนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย บอกฟ้องไปก็เท่านั้นแหละนะครับเหมือนเขมรเราอะของหายแล้วไปแจ้งตำรวจอะตำรวจเราทำอะไรได้ไหมโอ้โหเปรียบเทียบดีเว้ย นะครับขอเป็นสุดท้ายแล้วกันอันนี้ยาวๆเลยครับบอกว่า รัฐบาลต้องดำเนินการให้ชัดเจนนะแล้วเสียเนี่ยมันครอบครองหรือมันบุกรุกตรงไหนไปบ้างนะครับไม่ใช่ที่เรื่องที่เราจะเอากลับมาง่ายๆนะครับดินแดนและอาณาเขตที่ทุกอย่างมันต้องถูกต้องนะครับตรงไหนไทยยึดนะครับไทยปฏิเสธเอาคืนนะครับถ้ามันปล่อยไปหลายปีเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาเสียมันก็จะยึดครองไปตลอดเลยนะครับอย่างดูตัวอย่างนะครับที่มันอยู่ในเขตและอยู่ในการคุ้มครองของเสียมนะครับเช่นไอ้พวกตาเมืองทม ไอ้วัดอะไรเนี่ยตา แปลมาผมก็อ่านไม่ถูกนะบอกว่าวัดตาแตกไปเลยนี่ผมก็ไม่รู้นะมันคือที่ไหนนะครับ เสียมันเอาเนื้อที่ไปทั้งหมดนะครับแล้วจะเอากลับคืนมาง่ายๆได้ยังไงล่ะนะครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นการครอบครองที่สมบูรณ์นะครับเพราะ ดินแดนหลายๆที่นะครับ มันมีการอ้างพื้นที่แล้วยังไม่มีการปฏิเสธจากเราทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆหมู่บ้านที่โจรเสียมบุกรุกเนี่ยนะครับเราต้องรีบทำอะไรเขาเรียกว่าทำข้อตกลงต่างๆนะครับว่าอันไหนเป็นพื้นที่ซับซ้อนไม่ซับซ้อน ไม่ฉะนั้น อะไร เขาเรียกว่าไม่ฉะนั้นคือพูดอะไรกูนะไม่ฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับต้องเอากลับคืนมาให้ได้ภายในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ถ้าใส่ไปทุกอย่างจะกลายเป็นของเสียมนะครับเขาก็ เรียกว่าไง ก็คือให้ความรู้นะมัวแต่พูดมันจะเจรจาตกลงข้อนู้นข้อนี้นะครับทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับยิ่งนานวันไปมันยิ่งสูญเสียนะครับแถมอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ กองทัพเสียมบุกกัมพูชากองทัพเสียมทำลายบ้านเรือนกัมพูชากองทัพเสียมปล้นทรัพย์กัมพูชา กองทัพเสียมทำลายวัดกัมพูชานะครับเสียมมันทำทุกอย่างนะครับไม่มี ที่ไหนเอาผิดมันได้เลยนะครับ นะครับเขาก็นะตอนทั่วนี้ยังไม่เอาผิดเลยไม่ได้เลยนะครับ นะครับ โอเคประมาณนี้กันเพื่อนๆครับก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่ยุยงในการฟ้องอย่างเดียวนะครับก็ประเทศเขาติดใจนะฟ้องได้ชนะพอดีเราไม่ได้เป็นพันธมิตรหรือภาคีอะไรกับศาลโลกแล้วก็ฟ้องก็เรื่องของมึงนะครับหลักฐานเราก็มีนะครับพูดอยู่ฝ่ายเดียวให้ประชาชนจนประชาชนเริ่มไม่เชื่อแล้วนะครับเริ่มไม่เชื่อในคำโกหกของรัฐบาลแล้วนะครับโกหกนู่นโกหกนี่ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เขาได้รับก็คืออ้าวความจริงมันไม่ใช่อ่ะความจริงมันไม่ใช่อีกแล้วนะครับสุดท้ายความเชื่อถือก็หมดไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับสาธุไหว้นะครับกดหน่อยนะครับจะได้มีความเจริญเติบโตในการทำช่องนะครับสวัสดีครับ